สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar นะครับวันนี้ผมพามาดูรถเก๋งเครื่องไฮบริดกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับใครสาวกโตโยต้านะครับอยากได้รถเครื่องใหญ่ๆกำลังเยอะๆ แต่ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลยครับผมเป็น Toyota Altis นะครับตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับซึ่งเป็นตัว Entry นะครับก็คือเป็นตัวเริ่มของเครื่องไฮบริดนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับมาที่ราคาก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้ราคาหน้าร้านนะครับเราตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับแต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่แคปคลิปนี้ไปนะครับดูมาจากคลิปนี้รับส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาทนะครับเฉพาะคนที่แคปมาเหลือแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน สำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับเอาแบบดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีดาวเลยเนี่ยจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน นะครับเจ็ดปีเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครเป็นลูกค้าประวัติดีสนใจเรททุกอย่างตามนี้นะครับออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับก็รับโปรโมชั่นนี้ไปได้เลยสำหรับคันนี้เป็นรถยังไงบ้างเดี๋ยวเราพามาดูสภาพกันเลยนะครับเริ่มกันที่ตัวด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับตัวสีรถนะครับตัวนี้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้านะครับก็เรียกว่าเปลี่ยนมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยจากตัวโฉมเก่านะครับผมว่าตัวดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะล้ำขึ้นมาเยอะนะครับสำหรับแบรนด์โตโยต้านั่นเองแล้วก็ตัวด้านไฟหน้านะครับนี่ตัวนี้ ก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่แล้วก็ในส่วนของตรงกลางก็จะมีวิธีดูนะครับว่าเป็นเครื่องไฮบริดหรือเปล่าก็คือตัวโลโก้เนี่ยมันจะมีเป็นแถบสีฟ้าด้านในนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับก็ทุกแบรนด์จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็พวกออปชั่นไฟตัดหมอกอะไรพวกนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวพาดูรอบคันกันต่อนะครับสำหรับตัวเนี้ยล้อแม็กนะครับสำหรับเจ้าตัวเริ่มก็จะได้เป็นแม็กอัลลอยนะครับแบบนี้อันนี้คือเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับขอบ สิบหก นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ เป็นรถไฮบริดนะครับนี่เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันก่อนนะครับว่าคันนี้สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับครับผมมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับเจ้าตัวนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับก็คือเป็นตัวไฮบริดด้วยนั่นเองนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับสำหรับตัวนี้ก็อย่างที่รู้กันก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ได้รถที่ขับแรงมากและที่สำคัญเนี่ยมันประหยัดน้ำมันนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับซึ่งไอตัวไฮบริดคันนี้ต่ำๆที่ผมลองเลยเนี่ยก็มี ยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะครับแต่ได้รถเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เลยใครอยากได้แบบแรงๆนะครับแต่ประหยัดน้ำมันอย่างที่ผมบอกตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ตัวเรื่อง รถของที่ร้านนะครับมีรับประกันให้ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าใครซื้อไปนะครับแล้วตรวจเจอนะครับว่ามีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเรายินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พวกต่างๆนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนให้หมดนะครับของเหลวแบตเตอรี่พวกนี้เราก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่เป็นของตัวไฮบริดเนี่ยอันนี้ของ Toyota เขาก็มีรับประกันให้อยู่แล้วนะครับสิบปีนะครับอันนี้เราก็ยังสามารถเอาไปใช้ได้นะครับในส่วนของ warranty ตรงนี้ที่เป็นแบตเตอรี่ที่เคลมกับศูนย์ได้นั่นเองนะครับโอเคมาแล้วก็ดูสี รอบคันกันต่อนะครับ เมื่อกี้แวะมาอ่ะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมขอพาดูภายในไว้นิดนึงนะครับสำหรับตัวด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นสีสว่างแบบนี้นะครับใส่ปิ๊งแบบนี้ข้างในนะครับก็จะเป็นสีดำแบบเข้มๆไปเลยคอนโซลหน้าสีดำเบาะนะครับก็ได้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับเป็นเบาะหนังสีดำเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังด้วยนะครับเพราะว่าหลายคนถ้าขับอัลติสเนี่ยอาจจะมีแบบว่านั่งกันค่อนข้างหลายคนอยู่แล้วด้วยนะครับนี่ก็เผื่อมีเพื่อนๆเยอะนะครับนี่ข้างหลังถือว่า กว้างแบบเหลือมากๆนะครับใครนั่งรถอัลติสก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าแบบพื้นที่ห้องโดยสารต่างๆมันกว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้แม้มันจะเป็นตัวเริ่มของไฮบริดใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยมันก็มีออปชันพวกแอร์ด้านหลังมาให้นะครับก็คือผมว่ามันก็ตอบโจทย์หลายอย่างนะครับไม่ได้กักออปชันอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับแล้วก็อ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับอ่ะตัวนี้โฉมด้านหลังนะครับก็จะมีการเปลี่ยนดีไซน์มานะครับก็คือในตัวไฟเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เป็นขีดแบบนี้นะครับก็ดูล้ำขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับตรงนี้มาแบบสองจุดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะมีในส่วนของอ่าเป็นกุญแจ keyless มาใช่ไหมครับก็เวลารถล็อกอยู่นะครับเราก็สามารถปลดล็อกได้โดยที่เราไม่ต้องอ่ากดรีโมทนั่นเองนะครับเพราะมันจะมีปุ่มตรงนี้ด้านข้างปกติรถทั่วไปอยู่ตรงนี้ไอ้นี่ดีไซน์มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราก็สามารถเปิดได้เลยนะครับแล้วก็ดูของแถมนะครับอันนี้ก็คือที่มันติดมากับรถนะครับตอนออกป้ายแดงมานะครับพวกนี้ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบๆเลยนะครับใครอยากได้รถแบบอุปกรณ์ยังอยู่ครบก็มาดูตัวนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็มาดูด้านข้างกันต่อนะครับจะได้เห็นสีรถรอบคันนะครับตำหนิก็อย่างที่เห็นกันก็จะมีด้านหลังตรงนี้นิดหน่อยนะครับตรงนี้ ก็ไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่าอันนี้อยากเน้นให้แบบได้รถไปเดิมๆนะครับกับส่วนลด สี่หมื่น สำหรับคนที่แคปมานะครับก็เหลือห้าสองเก้าเองตำหนิก็มีตรงเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับที่เหลือก็สภาพสีเรียกได้ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าถือว่าโอเคแล้วนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านในกันต่อนะครับว่าตัวนี้ให้ออปชันอะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับผมมาถึงภายในนะครับก็อย่างแรกนะครับตัวนี้มีปุ่ม Push Start แล้วนะครับแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มนะครับแต่ก็ไม่ได้กักขนาดนั้นนะครับอันนี้คือรถติดเรียบร้อยแล้วนะครับคือแบบแทบไม่มีเสียงเลยนะครับเพราะมันเป็นเครื่องไฮบริดนั่นเองแล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็อ่ะดูที่เลขไมล์กันก่อนนะครับอ่ะรถปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับก็ถือว่าไมล์กลางๆนะผมว่าก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยมีการตรวจสภาพมาเรียบร้อยนะครับเนี่ยเรื่องการรับประกันนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็รับประกันเลยว่าไมล์แท้แน่นอนนะครับตัวนี้เราจะมีไฟล์ตรวจสภาพรถมาอยู่นะครับถ้าใครอยากได้ก็ทักมาขอกันที่ไลน์ที่ขึ้นด้านล่างก็ได้นะครับหรือว่าทักโทรมาสอบถามได้เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้ดูนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับมาออปชันมีอะไรอีกบ้างนะครับก็พวงมาลัยก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นแบบหุ้มหนังนะครับแบบนี้แล้วก็มีในส่วนของอ่ะ multifunction นะครับรับสายวางสายเปลี่ยนเพลงนะครับบลูทูธต่างๆก็ใช้ตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกปรับโหมดต่างๆนะครับจะไปใช้โหมดบลูทูธ ยู เอส บี อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ อ่ะด้านตรงนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นวิทยุนะครับ อาจจะไม่ใช่แบบทัชสกรีนนะครับ แต่ก็รับสายวางสายมีบลูทูธทุกอย่างครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับแอร์นะครับ ซึ่งเป็นระบบแบบออโต้นั่นเองนะครับ เป็นแบบหน้าปัดดิจิตอลแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยก็คือด้านล่างนะครับ คือระบบเกียร์ของเขานั่นเองนะครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบแถวตรงแบบนี้นะครับ ใช้งานง่าย แล้วก็มีในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมชอบส่วนตัวมากเลยว่าว่าเวลาแบบเข้าเกียร์อะไรต่างๆ มันก็จะมาดึงเบรกมือไฟฟ้าให้อัตโนมัตินั่นเอง อันเนี้ยส่วนตัวคือชอบมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจ Altis คันนี้นะครับ ผมย้ำรุ่นอีกทีเป็น Toyota Altis นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัว Entry ก็คือตัวเริ่มของปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่ง่ายๆเลยใครแคปคลิปนี้ไปนะครับ รับส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาทนะครับ เหลือแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนเริ่มต้นแบบดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ เจ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับ ใครดูมาจากคลิปนี้ก็ฟรีให้หมดทุกค่าใช้จ่ายเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ capture หน้าจอนะครับ แล้วก็ทักที่ช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนะครับ ก็เป็น ไลน์ แอดของที่ร้าน Starcar ของเรานะครับ แล้วก็โทรเบอร์โน้ตได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ตอนนี้มีแค่คันเดียวแล้วก็ลดราคาอยู่ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ทักโน้ตมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปประมาณนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ